3.5 นะคะ การรับประกันอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์จะมีการรับประกันอายุการใช้งาน อุปกรณ์แต่ละชนิดจะมีระยะเวลารับประกันต่างๆกัน เช่น แรม รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ฮาร์ดดิสก์อาจจะรับประกัน 1-5 ปี โดยอายุการใช้งานรับประกันที่นานขึ้น อาจมีผลทำให้ราคาสูงขึ้นบนอุปกรณ์นะคะ บนอุปกรณ์บางชนิดจะมีสติกเกอร์รับประกันการ รับประกันติดอยู่บนตัวอุปกรณ์ ซึ่งหากมีการฉีกขาด การรับประกันจะสิ้นสุดลงทันที ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการเลือกซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดต่างๆ อย่างตัวอย่างสติกเกอร์รับประกันดังรูป 3.26 นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างสติกเกอร์ที่ใช้ในการรับประกันนะคะ ต่อมาหัวข้อ 3.6 นะคะ ข้อแนะนำในการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้น 1. ไม่ควรเปิดฝาเครื่องคอมพิวเตอร์โดยไม่จำเป็นนะคะ เนื่องจากอาจมีโลหะที่นำไฟฟ้าเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้เครื่องเกิดการลัดวงจรหรือมีฝุ่นเข้าไปในตัวเครื่อง ฝุ่นนี้จะเป็นตัวเก็บความชื้นทำให้วงจรคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างผิดพลาดได้นะคะ 2 ก็คือไม่ควรตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิสูง เนื่องจากจะส่งผลให้ชิ้นส่วนต่างๆของอิเล็กทรอนิกส์เสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือไม่ควรตั้งคอมพิวเตอร์ให้ใกล้กับประตูหรือหน้าต่าง เนื่องจากอาจโดนแสงแดดหรือฝนสาดเข้ามาได้นะคะ 4 ก็คือไม่ควรวางวงจรคอมพิวเตอร์ใกล้กับสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ หรือลำโพงตัวใหญ่ๆ เนื่องจากสนามแม่เหล็กจะทำให้การแสดงของภาพผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะคะ ข้อ 5 ก็คือหากที่บ้าน ไฟตกหรือมีไฟกระชากควรมีเครื่องสำรองไฟหรือที่เราเรียกว่า UPS นะคะ เอาไว้ติดตั้งเพื่อกันไฟตกไฟกระชากนะคะ ข้อ 6 ควรตั้งโหมดประหยัดพลังงานให้กับเครื่องเพื่อถนอมอายุการใช้งานของเครื่องนะคะ การทำงานในโหมดนี้จะทำให้ฮาร์ดดิสก์และ CPU ทำงานได้น้อยลง เมื่อไม่มีการใช้งานเครื่องในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ข้อ 7 ไม่ควรเอาของเหลววางไว้ใกล้เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ และข้อ 8 ก็คือไม่ควรเปิดปิดโดยการกดปุ่มสวิตช์ปิด ควรใช้คำสั่ง ปิดระบบปฏิบัติการ เนื่องจากระบบปฏิบัติการต้องดำเนินการตรวจสอบสถานะการทำงานต่างๆของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ก่อนจะหยุดการทำงานนะคะ 3.7 นะคะการแก้ปัญหาเบื้องต้นของ CPU ของเครื่อง PC นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์นับว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทนต่อการใช้งาน ถ้าหากใช้งานเครื่องอย่างถูกต้องถูกวิธีตามคำแนะนำที่กล่าวมา แต่อย่างไรก็ตามมีบางปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งผู้ใช้สามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยตนเองดังนี้นะคะ 1. ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์หยุดการทำงานในขณะที่ทำงานอยู่นะคะ สาเหตุน่าจะมาจากแหล่งจ่ายไฟ แหล่งจ่ายไฟกำลังไฟอาจจะไม่พอเพียง หรืออาจจะเกิดจากอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่กับคอมพิวเตอร์ เป็นจำนวนมากนะคะ การแก้ไขปัญหาก็คือ การนำอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็นที่ต่อพ่วงอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์ออกไป หรือการเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟที่มีกำลังไฟที่มากขึ้นนะคะ ปัญหาข้อที่ 2 ก็คือ เปิดเครื่องแล้วปรากฏข้อความว่า disk boot fail insert disk system press enter นะคะ สาเหตุก็คือเครื่องบูตไม่พบฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือระบบปฏิบัติการบนฮาร์ดดิสก์เสียหาย การแก้ไขก็คือตรวจสอบโปรแกรม BIOS ว่าบูตฮาร์ดดิสก์ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ หรือไม่ก็ติดตั้งระบบปฏิบัติการบนฮาร์ดดิสก์ใหม่นะคะ ข้อ 3 ก็คือ ปัญหาที่ 3 การอ่านเขียน CD หรือ DVD ไม่ได้ สาเหตุอาจจะมาจากหัวอ่านเลเซอร์ของไดรฟ์สกปรกนะคะ การแก้ไขก็คือ ให้ใช้แผ่น CD ทำความสะอาดหัวอ่าน โดยใช้แผ่น CD สำหรับทำความสะอาดเข้าไปในไดรฟ์นะคะ แปรงขนาดเล็กที่อยู่ใน ใต้แผ่น CD จะปัดทำความสะอาดหัวอ่านเลเซอร์ของไดรฟ์ ปัญหาข้อสุดท้ายนะคะ ปัญหาข้อที่ 4 ก็คือเครื่องรีสตาร์ทเองนะคะ ในขณะที่มีการทำงาน สาเหตุน่าจะมาจาก CPU มีความร้อนสูง ฉะนั้นการแก้ไขก็คือการตรวจสอบพัดลมของ CPU ว่ามีการทำงานหรือไม่ สายที่ต่อแน่นพอหรือไม่ หรือไม่ก็หยุดการทำงานของเครื่อง ปิดโปรแกรมต่างๆไปนะคะ ก็จะทำให้เครื่องนั้น ลดอุณหภูมิการใช้งานหรือลดอุณหภูมิของ CPU ลงได้ค่ะ